จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูทางด้านตำรวจสภ.หาดใหญ่นะคะได้มีการบุกจับร้านอาหารกึ่งผับในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ค่ะพบทั้งร้องเล่นเต้นรำเสียงดังสนั่นนะคะและดื่มกินเหล้าไม่แคร์สถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็มีการจับทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็พนักงาน ยี่สิบสี่ คนดำเนินคดีพบเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ส่วนที่กำลังกับตำรวจสภ.หาดใหญ่ค่ะนำโดยนายชวกิจสุวรรณคีรีนายอำเภอหาดใหญ่นายเอกชัยแก้วรัตนปลัดอาวุโสอำเภอหาดใหญ่ได้มอบหมายให้ฝ่ายความมั่นคงและอสอำเภอหาดใหญ่นะคะพร้อมทั้งสมาชิกอนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติอำเภอหาดใหญ่ร่วมกับตำรวจสภ.หาดใหญ่นำโดยพันตำรวจโทอดินันท์วงหมัดทองสารวัตรปราบปรามสภ.หาดใหญ่ค่ะพร้อมกำลังตำรวจชุดปราบปรามนะคะเข้าตรวจค้นร้านอาหารกึ่งผับค่ะชื่อฟิลลิ่งหาดใหญ่ค่ะตั้งอยู่เลขที่สามสี่เจ็ดถนนนวลแก้วอุทิศเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่นี่แหละค่ะ เนื่องจากถูกร้องเรียนจากชาวบ้านคุณผู้ชมคะในละแวกเดียวกันว่าเปิดเพลงแล้วก็เล่นดนตรีสดค่ะเสียงดังจริงๆแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยร้านนี้เป็นลักษณะนะคะก็คือเป็นอาคารปิดทึบค่ะภายในร้านมีการกินดื่มร้องเล่นเต้นรำแล้วก็แสดงดนตรีสดบนเวทีด้วยมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการแบบแน่นขนาดค่ะเสี่ยงต่อการเอ่อเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีการเปิดขายอาหารเหล้าเบียร์รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆครบเซตเลยค่ะเจ้าหน้าที่จึงสั่งให้ร้านหยุดให้บริการทันทีแล้วก็เชิญตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็พนักงานในร้านรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนค่ะทำการบันทึกจับกุมที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาและเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะมีความผิดตามพรบสถานบริการและควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะทั้งนี้ทางจังหวัดสงขลาก็ยังคงมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะเนื่องจากขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกค่ะโดยล่าสุดนะคะพบผู้ติดเชื้อนะคะรายวันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนและโดยเฉพาะตามสถานบันเทิงต่างๆซึ่งเสี่ยงที่จะแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจะใช้มาตรการทางกฎหมายจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีแบบขั้นเด็ดขาดเลยค่ะ อืมนะ